พร้อม พร้อมหรือยัง สู้ <laughs> มันวอร์มกันเลย ดีใจ <laughs> ปะปู
สิบห้ากิโลเมตรไปตัวแล้ว
ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป
เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะเราจะปล่อยตัวนักกีฬาแล้วนะคะ
ที่อยากได้คือคิตตี้ต่างหาก
วันนี้ก็เริ่มกิจกรรมกันในช่วงเช้าเลยนะคะคุณนายอากาศก็ สดชื่นนะคะสดชื่นแจ่มใสเลยนะคะเย็นสบายนะคะไม่ร้อนนักวิ่งก็จะได้วิ่งด้วยความกระปรี้กระเปร่านะคะสดชื่นดีนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเหลือเวลาไม่ถึงห้านาทีแล้วนะคะ เราจะปล่อยตัวนักกีฬาประเภท fun run แล้วนะคะ ประชาสัมพันธ์ถึงนักกีฬาที่ยังไม่
ไปเลย ไปเลย เออ ไปไหวแล้วขึ้นดอย สู้ไหม สู้สู้ แทงใกล้จะหมดแล้วค่ะ แล้วก่อยไปนะคะ ไอ้โอ้ ไปก่อยไป อ่า ไปสู้ ไป สู้สู้ กินน้ำอีกแล้ว เช็คคอยเอาได้เปิดเนาะ วิ่งดิ มาอู้ใครนะ หาอย่างน้อยเดียวจะถึงแล้วหันสะพานลอยแล้ว เส้นชัยอยู่ข้างหน้าค่ะ เลย
ประชาสัมพันธ์ไปยังนักวิ่งที่ได้รับรางวัลนะคะที่หนึ่งถึงที่สามนะคะในแต่ละรุ่นหากท่านพักหายเหนื่อยนะคะเติมพลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอมารอนะคะ standby รับรางวัลนะคะที่บริเวณเต็นท์รอรับรางวัล
เยี่ยม งั้นก็กินน้ำก่อนใส่เสื้อก่อน
ด้านข้างกองอำนวยการ สิบบาทมีหลายตังค์
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยแบบ
<laughs> ขอบคุณค่ะป้ายัง
โดนแจ้ง
<laughs> เจ้า หาต่อไปจะข้าวต้มก่อน ข้าวต้มก่อน แต่ขนมไข่ก็ไม่รู้ ขนมไข่ขนมไข่ไป